ทีมชาติไทยวนลูป ในวันอังคารที่ผ่านมาแฟนบอล ไทยต้องช็อกหลังที่มีประกาศปลดกุนซือ อย่างมาซาทาดะอิชิอิ แม้เพิ่งพาทีมชาติไทยถล่มไต้หวันไปเมื่อไม่นานมานี้ด้วย สกอร์ถึง 6-1 ทำให้แฟนบอลชาวไทย ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะมันจะทำให้ฟุตบอลทีมชาติไทยเข้าสู่หลุมนรกอีกครั้งคือ ปลดโค้ชที่มีดีกรีดีที่ทำให้ทีม ต่อกรกับระดับเอเชียหรือระดับโลกได้เพราะเหตุว่า โค้ชพวกนี้ไม่สามารถพาทีมคว้าอาเซียนได้ แต่กลับไม่ดูองค์ประกอบต่างว่าเอื้อให้กับเขาไหม มองแต่ความสำเร็จแต่ไม่เคยดูหลักฐาน หลังจากปลดก็จะกลับไปใช้โค้ชคน ไทย หรือโค้ชที่มีความเข้าใจเบไทย ที่สามารถพาทีมคว้าแชมป์อาเซียนคัพได้ แต่ก็ยังไม่สามารถพาทีมลุยในระดับเอเชียได้ จะโดนปลดไปใช้โค้ชระดับเอเชียและก็ จะวนรูปแบบนี้ต่อไปไม่รู้จะจบจะสิ้นแล้วก็จะมากับวลี อีก 4 ปีเราจะไปบอลโลก แล้วคุณคิดว่าชาตินี้ทีมชาติไทยจะได้ไปบอลโลกหรือไม่ สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์มาคุยกันได้ และขอขอบคุณ มาซาทาดะอิชิอิ ที่สร้างความสุข ให้แฟนบอลไทย